สวัสดีค่ะทุกคนนนท์วันนี้มาพบกับ Admin Ploy คนเดิม เพิ่มเติมคือหนังสือดีๆ ที่อยากจะมาป้ายยาเอ้ย มาแนะนำให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ เล่มนี้ชื่อว่าสนูปี้และชาลี บราวน์สอนวิชาชีวิตตอน สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นในชีวิตเมื่อคิดเป็น When do the good things start? แค่ชื่อก็น่ารักแล้วใช่ไหมคะทุกคน หนังสือเล่มนี้จะมาสอนให้เราคิดเป็น เพื่อให้ชีวิตมีความสุขและพร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ทำไม Admin Ploy ถึงเลือกเล่มนี้มาแนะนำล่ะเหรอ เพราะว่าช่วงนี้แอดมินรู้สึกว่าตัวเองเจอเรื่องให้คิดเยอะมากกเลยอยากหาหนังสือที่อ่านง่าย เข้าใจง่ายและให้กำลังใจตัวเองได้ค่ะ พอเห็นชื่อหนังสือเล่มนี้ก็รู้สึกว่าใช่เลย นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ และพอได้อ่านจริงๆ ก็รู้สึกว่าคิดถูกมากๆที่หยิบเล่มนี้มาค่ะ เหมาะกับทุกคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้ หรืออยากจะปรับ mindset ให้เป็นบวกเลยค่ะ เสียงเพลงบรรเลงเบาๆ คลอ ฉาก Admin Ploy นั่งอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสีหน้าเศร้าหน้าเศร้า Admin Ploy ถอนหายใจ เฮ้อ ทำไมวันนี้มันแย่จังเลยนะ ทำอะไรก็ไม่เป็นใจไปหมด เสียงสนูปี้พากย์เสียง เบาเบา Admin Ploy หันไปมอง สนูปี้นายมาได้จังหวะพอดีเลย ฉันรู้สึก down มากๆเลยตอนนี้ สนูปี้ยื่นหนังสือให้ Admin Ploy Admin Ploy หยิบหนังสือมาดู สนูปี้และชาลี บราวน์สอนวิชาชีวิต นี่นายจะบอกว่าฉันต้องคิดบวกใช่ไหม สนูปี้พยักหน้า Admin Ploy มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะสนูปี้ ถ้ามันคิดบวกง่ายๆใครๆ ก็ทำได้แล้ว สนูปี้ชี้ไปที่หน้าหนึ่งในหนังสือ Admin Ploy อ่านออกเสียง นกบินได้ เพราะมันคิดว่ามันบินเป็นอืมมจริงด้วยสินะ ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วใครจะเชื่อเราล่ะ Admin Ploy ยิ้มออกมา Admin Ploy ขอบใจนะสนูปี้ นายทำให้ฉันได้คิดอะไรบางอย่าง ฉาก Admin Ploy ลุกขึ้นยืน มองออกไปนอกหน้าต่างด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป Admin Ploy ใช่แล้ว ฉันต้องลองดูสักตั้ง คิดบวกเข้าไว้ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง เห็นไหมคะทุกคน ละครสั้นเมื่อกี้ก็เป็นเหมือนสถานการณ์ที่หลายๆ คนน่าจะเคยเจอ คือรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง แต่หนังสือเล่มนี้จะมาช่วยเตือนสติเราว่า ทัศนคติเชิงบวกมันสำคัญมากๆนะคะทุกคน เพราะมันจะช่วยให้เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา และมองหาโอกาสในทุกๆวิกฤตค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีดีแค่ชื่อน่ารักนะคะ เนื้อหาข้างในก็ดีมากดีมากเลยค่ะ ผู้เขียนเอบราฮัม เจ ทวอร์สกี้ ได้หยิบยกการ์ตูนเรื่อง Peanuts ของ Charles M. Schulz มาประกอบการอธิบาย ทำให้เนื้อหาที่ดูเหมือนจะยาก กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและสนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเล่มจะสอนวิธีการคิดเป็นในหลายๆ แง่มุมเลยค่ะ ตั้งแต่การประเมินตัวเอง การเผชิญหน้ากับความเป็นจริง การเห็นคุณค่าในตัวเอง ไปจนถึงวิธีจัดการอารมณ์และความรู้สึกต่างๆ เช่น ความกังวล ความรู้สึกผิด หรือภาวะซึมเศร้าค่ะ ตัวละครอย่างชาลี บราวน์เองก็เป็นตัวแทนของคนที่มักจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ดี แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นคนที่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราว่า ถึงแม้เราจะไม่เก่งกาจอะไรมากมาย แต่ถ้าเรามีความพยายาม และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เราก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จได้ค่ะ ส่วนตัว Admin Ploy ชอบที่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เรามองโลกสวยงามอย่างเดียว แต่สอนให้เราเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอย่างตรงไปตรงมา และหาวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆ อย่างมีสติค่ะ นอกจากนี้ภาษาที่ใช้ในหนังสือก็อ่านง่ายมากๆ ทำให้แอดมินรู้สึกเหมือนมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจและคำแนะนำอยู่ข้างๆเลยค่ะ ถ้าให้คะแนน Admin Ploy ให้เก้าเต็มสิบเลยค่ะ หักไปหนึ่งคะแนน เพราะแอบอยากให้มีภาพการ์ตูนเยอะกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ แอบเป็นคนติดการ์ตูนนิดนึงค่ะ อีอี สรุปเลยนะคะ หนังสือสนูปี้และชาร์ลี บราวน์สอนวิชาชีวิตตอน สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นในชีวิตเมื่อคิดเป็นเล่มนี้ เหมาะสำหรับทุกคนที่กำลังมองหาหนังสือที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ให้กำลังใจ และสอนวิธีคิดบวกอย่างเป็นเหตุเป็นผลค่ะ ไม่ว่าคุณจะกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ แอดมินเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครอ่านรีวิวแล้วรู้สึกสนใจ อยากจะลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูบ้าง Admin Ploy แปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วนะคะ อยู่ข้างล่างใต้คลิปเลยค่ะ อย่าลืมกดเข้าไปดูกันนะคะ และถ้าใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว หรือมีหนังสือดีๆ เล่มอื่นที่อยากจะแนะนำให้ Admin Ploy อ่านบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ Admin Ploy รออ่านอยู่นะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ Admin Ploy ทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ